สวัสดีครับ สวัสดีชาวธนูนะครับ ลัคนาธนูราศีธนูทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้งนะครับกับเปิดฟ้าส่องดาว คลิปนี้ อี พี นี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษอีกแล้วครับ ก่อนที่จะเข้าสู่คำพยากรณ์ประจำเดือน กระผมก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้พวกท่านฟังเล่นๆกันก่อนนะครับ กับเกณฑ์ที่มันจะเกิดกับความน่าจะเป็นที่มันจะมีเข้ามา หลังจากที่ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพฤหัสจะทำการย้ายราศีนะครับ ซึ่งดาวพฤหัสนี่ก็เป็นดาวที่ค่อนข้างจะสำคัญกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเลย โดยเฉพาะราศีธนูนะครับ เพราะว่าท่านเป็นทั้งดาวเจ้าชะตา ดาวประจำตัวนะครับ แล้วก็เป็นดาวพันธุด้วย ซึ่งพันธุนั้นเป็นเรือนที่สำคัญต่อเจ้าชะตามาก เพราะเป็นเรือนที่สี่ของดวงชะตานะครับ และก็ยังเป็นดาวบุญใหญ่นะครับ ที่คอยช่วยปกป้องคุ้มครองภัยให้แก่เจ้าชะตา และอีกอย่างก็เป็นหนึ่งในสามตรีเทพใหญ่ด้วยที่คอยถ่วงดุลอำนาจกันนะครับ หนึ่งในสามก็คือพระราหูพระเสาร์แล้วก็พระพฤหัสนี่แหละครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คำพยากรณ์กับผมก็ต้องขอขอบพระคุณไปยังทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมรับฟังด้วยดีเสมอมานะครับ ยังไงกับผมก็รบกวนช่วยฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมด้วยนะครับ ก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลย เอาละ เราก็มาว่ากันกับชาวธนูคนธาตุไฟปลายธาตุนะครับ เป็นภพสุภะของดวงเมืองดวงโลกนะครับ เป็นราศีแห่งการใฝ่รู้ชอบการศึกษา แล้วก็แสวงหาความรู้ใหม่ๆนะครับ เอามาประดับตัวประดับบารมีอยู่เสมอๆ เป็นราศีแห่งการใฝ่ดีนะครับ ชอบวางตนอยู่ในที่สูงนะ เป็นนักสั่งนักสอน เป็นเสมือนครูบาอาจารย์นั่นแหละครับ และก็ยังมักชอบไปในแนวทางในเรื่องของธรรมะธรรมโมด้วยนะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าชะตาวาสนา และในขณะเดียวกันดาวพฤหัสก็ยังเป็นดาวพันธุด้วยอย่างที่ได้บอกได้กล่าวไปแล้ว ลองเอาไปสังเกตดูเถอะครับ ชีวิตของชาวธนูนั้นพวกคุณมักจะผูกติดผูกพันอยู่กับเรื่องของคนในครอบครัว เรื่องของญาติญาตินะครับ จะมีเหตุให้พวกคุณต้องได้เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวพันหรือว่าจัดการแก้ไขช่วยเหลืออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เรื่อยๆนะครับ กับคนในครอบครัว เป็นคนที่ค่อนข้างจะรักครอบครัวมากนะครับ เป็นคนที่ผู้ใหญ่มักจะเอ็นดูแล้วก็ให้การสนับสนุนอยู่เสมอๆ หรือไม่ก็จะได้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอยู่กับทรัพย์สินใหญ่ๆ อย่างพวกรถบ้านที่ดินนะครับ คอนโดห้องพักที่อยู่อาศัยประมาณพวกนี้นะ มักจะได้ไปเป็นผู้ต้องเอ่อได้เข้าไปจัดการเป็นภาระเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้อยู่เสมอๆนะครับ เอาไม่เชื่อคุณลองเอาไปสังเกตดูตัวคุณเองเถอะ หากออกบ้านออกเรือนไปแล้วเนี่ย ทรัพย์สินส่วนใหญ่ภายในบ้าน คุณนั่นแหละจะได้เป็นผู้จัดการรับผิดชอบแล้วก็ดูแลนะครับ ไม่ช้าก็เร็วลองเอาไปสังเกตดูนะ เอาละครับที่จั่วหัวขึ้นมาแบบนี้นั้นก็เพราะว่านะครับเจ้าดาวพฤหัสดวงนี้ดวงที่กำลังพูดถึงกันอยู่เนี้ยนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านจะทำการขยับโยกย้ายเรือนนะครับจะขยับจากราศีมังกรก็คือเรือนการเงินเข้าสู่ราศีกุมก็คือเรือนสาชะเกี่ยวข้องกับสังคมการติดต่อการเดินทางนะครับออกนอกบ้านนั่นแหละเป็นสำคัญก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปลายปี หกสิบสาม จนถึงปัจจุบันเนี่ยดาวพฤหัสยังคงอยู่ที่ราศีมังกรอยู่ซึ่งเป็นภพเรือนการเงินท่านอยู่ร่วมกันกับดาวพระเสาร์ดาวการเงินจริงๆแล้วดาววาสนาไปอยู่ในเรือนการเงินแถมไปอยู่ร่วมกันกับดาวการเงินซึ่งก็กำลังเป็น เกษตราธิบดีอยู่มีกำลังแข็งกล้าก็ต้องบอกว่าดีนั่นแหละครับ ตัวของคุณจะใฝ่หาแต่เรื่องของการหาเงินหาทองการสร้างรายได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนเอาหมดไขว่คว้าหมดนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเป็นนิจนั้นมันจะหมายถึงสิ่งละอันพันละน้อยที่คุณเพียรทำเพียรสร้างเพียรสะสมนะครับพอเอามารวมๆกันแล้วโอ้แม่เจ้ามันก็ได้เยอะโขอยู่ทีเดียวนะครับ มันอาจจะเป็นช่วงของการระดมทุนเพื่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่างซึ่ง คุณเองก็อาจจะมีโครงการมีโปรเจกต์หรือว่ามีอะไรรอทำอยู่ในหัวอยู่แล้วสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ รถบ้านที่ดินที่พักอาศัยที่อยู่ที่อาศัยคอนโดห้องพักอสังหาพวกนี้แหละครับที่ชาวธนูจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับแต่หลายคนก็อยากจะขายที่เออหลายคนก็อยากจะเอาที่นั้น ไปเข้าจำนองแปลงสินทรัพย์ให้กลายเป็นทรัพย์สิน บางท่านบางรายก็กำลังระดมทุนเพื่อที่จะซื้อทรัพย์สินเพิ่มเติมเข้ามาโดยเฉพาะช่วงโควิดนี่แหละครับโอกาสดีนักแลพระเสาร์เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินเล็งเข้าสู่เรือนมรณะนะครับที่ดินที่จะเปลี่ยนมือหรือว่าพวกบ้านมือสองเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวรอยเข้ามาให้คุณได้เลือกได้สรรนะครับ หลายคนเกิดข้อพิพาทกันในเรื่องของที่ดินที่อยู่อาศัยก็มีนะครับต้องต่อสู้กันเจรจากันนะครับเป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลก็ต้องระดมทุนใช้เงินไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเหตุการณ์เหล่านี้ล้วนแต่จะแตกต่างกันออกไปในแต่ละบุคคลนะครับซึ่งก็ขึ้นอยู่กับมาตรฐานดวงดาวของรากชะตาเกิดด้วยและก็ช่วงอายุจรวัยของแต่ละบุคคลด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันถึงแม้ว่าดาววาสนานั้นจะไม่ได้อยู่ในทุสถานภพแถมเป็น ภพการเงินซึ่งถือว่าดีอีกต่างหากแต่ว่าดาววาสนาก็ได้มาตรฐานดาวเป็นนิจนะครับก็คืออ่อนกำลังแถมยังอยู่ร่วมกับดาวพระเสาร์ซึ่งดาวพฤหัสกับดาวพระเสาร์เนี่ยนะครับท่านเป็นดาวคู่ปฏิวัติเปลี่ยนแปลง มันจะส่งผลให้ชาวธนูนั้นรู้สึกอึดอัดนะครับอยู่ไม่เป็นสุขหรอกถึงแม้ว่าการเงินมันจะมีไหลเข้ามาอยู่ตลอดเวลาก็ตามแต่นะครับแต่กับรายจ่ายที่มันมีแล้วก็แผนของการลงทุนใช้จ่ายในอนาคตเนี่ยเงินที่คุณแพลนเอาไว้ว่าจะทำนั่นทำไอ้นี่เนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกอึดอัด เออเนี่ยบางครั้งก็ดูเหมือนว่าถูกบังคับให้ต้องอยู่ในสภาวะที่ต้องจำยอมต้องทนรอนะครับมันมีความไม่ได้ดังใจไม่ทันใจอยู่ในนั้นด้วยเออจะทำอะไรมันก็มีแต่เรื่องติดติดขัดขัดมีเหตุการณ์ทำให้มันไม่ราบไม่รื่นหรือว่าถูกเลื่อนล่าช้าออกไปด้วยนะครับธนูหลายคนสุขภาพ ในช่วงที่ผ่านมานะครับสามวันดีสี่วันไข้ก็ต้องบอกอย่างนี้แหละครับพอเข้ามาวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ดาวพฤหัสจะยกย้ายจากเรือนนะครับของพระเสาร์ไปสถิตอยู่ในเรือนของสหัชชะนะครับอันดับแรกเลยความตึงเครียดหลายๆอย่างจะผ่อนคลายลงจะคลายตัวลงนะครับด้วยเหตุผลบางอย่างบางประการด้วยตัวของมันเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความตึงเครียดในเรื่องของการเงินนะครับความตึงเครียดในเรื่องเกี่ยวกับ ที่พักที่อยู่ที่อาศัยนะครับที่ผ่านมาในชาวธนู ที่อยู่เดิมเนี่ยมันอาจจะอึดอัด เออจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ละครับเอาเป็นว่า อยู่แล้วเนี่ยมันคับใจนะครับอยากจะขยับขยายโยกย้าย ก็ต้องบอกว่ามันมีเกณฑ์ที่จะได้สมใจแหละครับจากนี้ต่อไปนะดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่เรือนสารชะ จากมาตรฐานดาวเดิมที่เป็นนิดอ่อนกำลังนั้นก็จะกลับฟื้นตัวขึ้นมานะครับเปล่งแสงได้อีกครั้งหนึ่งดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่สามโยกเข้าลัคนาจุดเกิดจะส่งผลดีมากมายหลากหลายต่อชาวธนูมาก พฤหัสเป็นสามนะครับถึงบุญเพลงคนยำเกงให้ลาภา จะมีโชคเกิดลาภจากการเดินทางนะครับจากการโยกย้ายสถานที่ ทำงานหรือว่าสถานที่อยู่ที่อาศัยนะครับจะได้พบกับกัลยาณมิตรใหม่ๆมีโอกาสได้เข้าไป เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสังคมแปลกหูแปลกตาหรือว่ามีโอกาสจะได้เดินทางมากขึ้นนะครับได้พบปะกับผู้คนเพื่อนฝูงในสังคมแปลกๆใหม่ๆและก็การขยับโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ จะทำการนำพาตัวคุณเองนั่นแหละไปสู่สังคมอีกระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งดีกว่าสูงกว่ากับการที่อยู่ในสังคมเดิมๆที่ผ่านมา อาจจะได้ไปเจอกับนะครับมิตรต่างชาตินะครับต่างภาษาหรือว่าชาวต่างแดนหรือว่าเป็นคนต่างวัยสังคมผู้สูงอายุอะไรประมาณนี้เหล่านี้แหละครับจะเป็นไปได้และที่สำคัญ นะพวกเขาเหล่านั้นจะเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีนะครับมีโอกาสจะทำเงินทำทองสร้างรายได้เป็นอย่างดีกับพวกเขาเหล่านั้นด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าประตูสู่โลกกว้างของพวกคุณนั้นนะครับบานใหญ่ได้ถูกเปิดออกแล้วนะครับ การติดต่องานนะการค้าขายหรือว่าการคบค้าสมาคมการเดินทางไปไปมาๆเนี่ยเด่นมากเลยนะครับฉะนั้นอย่าได้แปลกใจหากช่วงนี้และต่อไปจนถึงปี หกสิบห้า เลยเวลาของคุณจะน้อยลงนะครับจะมีความวุ่นวายการแบ่งสรรจัดสรรเวลานั้นก็จะ น้อยลงด้วยนะครับก็ต้องตั้งสติให้ดีนะครับแล้วพยายามทำให้เป็นระบบระเบียบเข้าไว้เพราะว่าหากมีงานถาโถมเข้ามาหรือว่ามีภาระ หน้าที่ที่ต้องจัดการรับผิดชอบถาโถมเข้ามาเนี่ยมันจะช่วยตัวคุณได้นะครับจะได้ไม่สับสน แต่อย่างไรผมก็ยังเชื่อเหลือเกินว่าชาวธนูนั้นเอาอยู่นะครับ หนึ่งละถึงแม้ว่าความวุ่นวาย มันจะมีมันจะเกิดขึ้นมาแต่ว่าดาววาสนาก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ เรื่องที่วุ่นวายเข้ามานั้นมันล้วนแต่เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่เกิดคุณต่อชาวธนูทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายหรือว่าบั่นทอนจิตใจแต่อย่างใดผมก็เชื่อว่าชาวธนูนั้นจะเอาอยู่นะครับแล้วก็สอง ชาวธนูโดยพื้นกำเนิดดวงเดิมแล้วเนี่ยก็เป็นนักยอดวางแผนอยู่แล้วนะครับเป็นดั่งนักล่าเป็นดั่งนายพรานเออช่างคิดช่างสังเกตแล้วก็สามารถที่จะพลิกแพลงได้อย่างรวดเร็วนะครับเมื่อมีเหตุจำเป็นเฉพาะหน้าเกิดขึ้นสามารถที่จะแก้ไขปรับเปลี่ยนปรับปรุงได้อย่างรวดเร็วแต่จุดที่ผมอยากจะแนะอยากจะติงก็คือถึงแม้ว่าชาวธนูนั้นจะเป็นคนธาตุไฟก็คือค่อนข้างที่จะกระตือรือร้นอยู่นะครับอย่างไรก็ตามธาตุไฟก็เป็นธาตุไฟในช่วงปลายธาตุพอทำไปสักพักหนึ่งหรือว่าระยะเวลาหนึ่งก็มักจะแผ่วเรียกได้ว่าความเสมอต้นเสมอปลายนั้นค่อนข้างที่จะ หาความคงเส้นคงวานั้นยากลำบากนะครับ อันนี้ก็ต้องบังคับตัวเองเอานะมันเป็นนิสัยแล้วก็วิสัยทัศน์ ตั้งแต่ดวงต้นกำเนิดของพวกคุณเองนะครับพยายามที่จะขยันแอคทีฟให้มากขึ้นเสมอต้นเสมอปลายเข้าไว้นะครับช่วงจังหวะหน้าตรงนี้น้ำขึ้นต้องเร่งให้รีบตักตวงเข้าไว้นะครับ และโดยปกติแล้วเนี่ยสามตีเทพอย่างพระราหูพระเสาร์แล้วก็พระพฤหัสเนี่ยท่านจะถ่วงอำนาจซึ่งกันและกันนะครับแต่ว่าในปีนี้ในช่วงจังหวะตรงนี้นะครับการวางเรียงตัวกันแบบนี้นั้นนะครับ ทั้งพระราหูเองก็ตีโกนกับพระเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรคู่โชคใหญ่ ส่งกำลังหนุนนำเข้าสู่เรือนพันธุนะครับแล้วก็สะท้อนลงเรือนการเงินซึ่งเรือนพันธุเองก็คือเรือนของดาวพฤหัสแล้วก็ดาวพฤหัสก็มาอยู่ที่เรือนสารชาด้วยโยกเข้าลัคนานะครับโยกเข้าปุตตะเล็งเข้าเรือนสุภะผมบอกเลยนะครับตำแหน่งดาวแบบนี้หนึ่งชั่วอายุคนมีโอกาสได้เจอแค่ครั้งเดียวนะบางท่านอาจจะเจอได้สองครั้งล่ะก็คือช่วงแบเบาะช่วงเด็กนะครับช่วงนั้นก็ยังใช้พลังงานดวงดาวแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าต้องพึ่งพาอาศัยดาวบุญใหญ่อย่างคุณพ่อคุณแม่อยู่และอีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงสูงวัยสูงอายุแล้วนะครับก็เป็นช่วงวัยเกษียณพึ่งพาลูกหลานอีกละแล้วก็กินบุญเก่า หากใครอยู่ในช่วงวัยที่ต้องดิ้นรนอยู่ก็ขอให้จริงจังกับชีวิตเข้าไว้นะครับในช่วงจังหวะณตรงนี้นะที่ผ่านมาอย่าไปคิด นะเวลาที่มันจะเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนใหญ่จริงๆนะแล้วคุณจะตกใจเออระมัดระวังโรคหัวใจกำเริบไว้ด้วยนะครับ เนี่ยแล้วก็สองเรื่องที่สำคัญเลยโดดเด่นมากในช่วงที่ดาวพฤหัสขยับย้ายเนี่ยก็คือหนึ่งนะ เรื่องของที่อยู่อาศัยนะมีการขยับแน่นอนละมีการโยกย้ายเป็นแน่แท้อีกเรื่องก็คือเรื่องของการงงการงานนะครับที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะพลิกกลับไปพลิกกลับมาแต่ต่อจากนี้ไปตั้งใจให้ดีๆนะครับบางที นะครับชาวธนูทำงานอาจจะถูลู่ถูกังไปละอาจจะมองไม่เห็นอนาคตแหละแต่อยู่ดีๆดวงพาวาสนาส่งนะจับไปจับมาถูกทางพลิกกลับมาร่ำรวยยิ่งกว่าเดิมไปอีกเออ มีกันมาตั้งหลายคนแล้วนะครับอันนี้บอกเอาไว้ก่อนนะ ไม่รู้สิแต่ผมเห็นเงินก้อนใหญ่มากที่พวกคุณจะได้จับพวกคุณจะได้ถือนับต่อจากนี้ไปนะครับจะได้มาด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ละแต่ว่ามันเยอะจริงๆนะครับเรื่องของเงินนะ ใครที่บริหารโครงการใหญ่ๆอยู่แน่นอนล่ะจะมีคนเข้ามาตีสนิทเยอะหรือว่าจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องผูกพันกับผู้คนจำนวนมากก็ขอให้ดูดีๆนะครับพฤหัสอยู่ในเรือนของพระราหูแล้วก็พระราหูไปอยู่ที่อาริซึ่งอาริมันก็คือราพะนะครับเป็นดาว ประจำเรือนนั้นดวงเดียวกันก็คือดาวพระศุกร์นะครับมีดาวพระเสาร์ตีโกนร่วมด้วย ผมไม่ได้บอกว่ามันจะเสียหายซะทั้งหมดนะครับแต่ก็พยายามให้ระแวดระวังพวกปรสิตประเภท <laughs> เห็บหมัดให้ดีนะครับที่จะมาคอยเกาะกิน เลือด ของพวกคุณนะครับมาแอบอ้างหวังผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆแต่ก็คงจะไม่ถึงกับเสียหายอะไรเพราะว่าดาวพฤหัสนั้นไม่ได้เสียหายอะไรเลยแต่ก็ต้องเตือนเอาไว้ก่อนนะครับเผื่อช่วงวัยช่วงอายุจรของแต่ละท่านนั้นไม่เหมือนกันพยายาม ดูแลให้ดีๆก็แล้วกันนะครับไหนจะทักษาจรอีกดีร้ายมากน้อยอาจจะมีต่างกันมีไม่เท่ากันนะครับแต่ก็เป็นว่ารวมๆแล้วทิศทางนะครับ ก็ประมาณนี้นะเป็นไปในทิศทางที่ดีค่อนข้างที่จะดีมากเลยและ การที่คุณเนี่ยนะครับเปิดประตูสู่โลกกว้างย่างกายอืม ก้าวออกสู่โลกภายนอกนะครับมันจะทำให้คุณนั้นได้เข้าไปเรียนรู้วิธีกระบวนการหรือว่าองค์ความรู้ใหม่ๆเอาเข้ามาใส่ตัวไปประดับตัวนะครับซึ่งก็บอกเอาไว้เลยแหละในอนาคตข้างหน้าไม่เกินปีหกสิบห้านะครับไอ้ความรู้นี่แหละหรือว่าสิ่งที่คุณเพียรทำวันละเล็กวันละหน่อยวันละน้อยเนี่ยแหละครับจะเกิดประโยชน์ต่อตัวพวกคุณเป็นอย่างมากเลยทีเดียวสามารถที่จะนำไปต่อยอดพัฒนาแล้วก็สร้างอาชีพทำรายได้มีเงินไหลเข้ากระเป๋าของชาวธนูเป็นกอบเป็นกำอย่างน่าอัศจรรย์ใจเลยทีเดียวนะครับ ใครที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันอยู่กับงานพวกประเภทสื่อโซเชียลออนไลน์นะครับการโฆษณาสื่อการสอนการให้ความรู้นะครับเรื่องของศาสนาแม้แต่ กระทั่งเรื่องของการค้าขายรีวิวสินค้าหรือพวกงานที่ปรึกษาให้คำแนะนำ นะครับจะโดดเด่นมาก คุณจะไปต่อได้ไกลเลยทีเดียวมีการต่อยอดพัฒนาได้อีกยาวไกลเลยทีเดียวอันนี้ก็ขอบอกเช่นกันนะครับ ก็คงต้องฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับกับชาวธนูไม่มีอะไรที่จะต้องพูดเยอะนะครับคนดวงกำลังจะดีนะใครอยู่ใกล้ก็ให้รีบติดสอยห้อยตามเข้าไว้นะครับอย่าได้รีรออย่าได้ช้าเพราะว่าเกณฑ์เขาบอกว่าอย่างนี้นะใครก็ตามที่ร่วมมือลงเรือลำเดียวกันกับชาวธนูแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ตังค์ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าได้อานิสงส์ร่วมกันถึงแม้ว่าอาจจะต้องได้เข้าไปช่วยเหลือเขาหรือว่า ต้องไปเป็นลูกมือให้เขานะครับต้องไปเป็นผู้สนับสนุนเขาก็ตามแต่ละแต่ว่าคนที่ติดสอยห้อยตามไปก็จะได้ผลประโยชน์ร่วมด้วยนั่นเองนะครับ แต่ก่อนจะไปจริงๆเนี่ยกระผมเองก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆเอามาให้เป็นข้อคิดกับชาวธนูได้พิจารณากันนะครับในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายเรือนนะครับก็คือคนธนูเนี่ยเป็นคนธาตุไฟถึงแม้ว่า อาจจะดูใจดีเพราะว่ามีดาวพฤหัสเป็นดาววาสนา แต่ด้วยความเป็นธาตุไฟก็ใจร้อนอยู่ไม่น้อยเช่นกันนะครับใจใหญ่กล้าหาญกล้าได้กล้าเสีย รักในความเจริญก้าวหน้ากล้าเสี่ยงรักอิสระนะครับหัวเร็วสามารถพลิกแพลงตัดสินใจแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วอย่างที่ได้เคยกล่าวมาแล้วมีศักดิ์ศรีพอตัวชอบยืนด้วยลำแข้งของตัวเองไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใครนะครับหากไม่เหนือบ่ากว่าแรงจริงๆนะและจุดนี้แหละที่จะติงกันเอาไว้นะครับ ก็คือเรื่องของการใจร้อนเนี่ยแหละครับงานใหญ่กำลังจะเข้ามานะดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนของดาวพระราหูใจต้องนิ่งนะครับสติก็ต้องมีให้มากด้วยนะครับอย่าไปหวั่นไหวกับสิ่งยั่วยุเร่งเร้ารอบๆตัวและอีกอย่างนะครับไอ้เรื่องศักดิ์ศรีสูงเนี่ยไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ย การที่ดาววาสนาไปตกอยู่ในเรือนสัชชะอีโก้บางสิ่งบางอย่างก็ต้องปลงลงวางลงให้ได้นะครับความสำเร็จที่มันจะมีเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าจะต้องมีคนรอบข้างรอบกายคอยสนับสนุนนะครับในเรื่องของความใจใหญ่กล้าได้กล้าเสียนะครับมันก็ค่อนข้างจะสองแง่สองง่ามเอาเป็นว่าดูให้ดีๆก็คงจะพอนะครับ อีกอย่างชาวธนูนั้นถึงแม้ว่าภายนอกอาจจะดูเข้มขรึมนะครับสำรวมกิริยารักษาอาการเก่งนะครับกับสถานการณ์ที่มันตื่นเต้นหรือว่ามันมีความเร้าใจเข้ามาแต่เอาเข้าจริงๆแล้วนะข้างในลึกๆเนี่ย เต้นแรงเต้นกายอย่างกับปลากระดีได้น้ำนะครับเออมันจริงๆนะไม่เชื่อถามใจคุณดูเถอะนะครับดาวพฤหัสไปอยู่กับดาว พระราหูแบบนี้นั้นต้องสำรวมให้มากนะครับต้องเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากอาการภายนอกกับอาการภายในมันจะสลับกันได้นะครับ อ่าแล้วก็อีกข้อที่จะติงกันเอาไว้นะครับไม่ค่อยจะสำคัญเท่าไหร่หรอกแต่มันก็มักจะสร้างปัญหาให้กับชาวธนูอยู่เรื่อยไปนั่นก็คือเรื่องของ การทำอะไรเนี่ยมักจะตรงจนเกินไปนะครับ ลูกดอกที่ถูกปล่อยออกมาจากคันศรเนี่ยมันก็เปรียบดังกับคำพูดของชาวธนูนั่นแหละครับ พูดออกมาแล้วมันก็เอาคืนไม่ได้ เคยสังเกตบ้างไหมครับ ว่าบางคำพูดของคุณนั้น มันทำให้คนอื่นเขาวงแตกก็มาเยอะแล้ว เออ ก็ต้องระมัดระวังการใช้คำพูดให้ดีด้วยนะครับ โดยเฉพาะกับการวิพากษ์วิจารณ์ถึงบุคคลที่สองที่สามเนี่ยนะ ต้องระมัดระวังให้ดีถึงแม้ว่าปากกับใจคุณมันอาจจะตรงกันละ ไม่ใช่เป็นคนเสแสร้งเป็นคนตรงๆ คิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้น แต่คนที่เขารับฟังเขาอาจจะรับความจริงไม่ได้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็เตือนกันให้ระวังสักนิดนึง เพราะว่าช่วงจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะงานใหญ่เข้ามาคุณต้องมี connection เยอะจริงๆนะครับ อาจจะต้องได้ไปขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานหลายภาคส่วนนะครับ ก็ขอฝากกันเอาไว้ อีกอย่างนะครับก็มีเรื่องที่จะฝากกับชาวสองทั้งหลายด้วยนะ คนธนูเนี่ยเกลียดมากกับคนที่ไม่รักษาคำพูดไม่รักษาสัจจะ หากคิดที่จะคบค้าสมาคมกับคุณหรือว่าเธอต่อแล้ว ก็ต้องรักษาสัจจะให้ดีนะจ๊ะ ไปก่อนสวัสดีจ้า